เพื่อนๆ RECU ที่รักทั้งหลาย เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก วันนี้วันที่ 11 นะครับ อีก 3 วันก็จะเป็นเดือนแห่งความรัก ทุกคนจะรักกันทั่วโลกไม่ทะเลาะกันสามัคคีกันนะครับ อเมริกากับ จีนจับมือกันให้ได้ คนไทย 4 5 6 กีบจับมือกันให้ได้ อย่าทะเลาะกันเลย ไม่มีประโยชน์หรอก รักกันรักกันรักกัน เริ่มต้นด้วยความรักแล้วเราก็จะมีความสามัคคีพอมีความสามัคคีความสงบสุขในสังคมก็จะเกิดขึ้น อันนี้บทประพันธ์รายการที่ 6 นะครับจำไว้เลย ความรักความสามัคคีนะครับ วันนี้วันศุกร์อาจารย์จะพูด อาจารย์มนพนะครับจะพูดเรื่อง RECU เกี่ยวกับกระตุ้นเศรษฐกิจ ในอดีตผมพูดแล้ว YouTube ไปดูครับ กระตุ้นระยะยาวระยะกลางระยะสั้นระยะพิเศษ ผมพูดหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาเน้นทีละเรื่องทีละเรื่อง วันนี้จะพูดเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจของชาติ โดยกทม.เป็นผู้ช่วยกระตุ้นให้รัฐบาลท่านประยุทธ์ นะครับ ท่านผู้ว่าจากการแต่งตั้งท่านทำได้ดีก่อนที่ท่านจะไปเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าใครติดตามวันจันทร์กับอาจารย์มนพเรื่องเกี่ยวกับกทม.กับผู้ว่ารุ่นใหม่ อาจารย์มนพพูดแล้ว ถ้าเผื่อไม่ให้หมอตายแบบหมอตายถูกรถชนอีกทีหนึ่งจงแยกคนจากรถเด็ดขาด แยกให้เด็ดขาดขีดเส้นใต้5เส้น อย่าไปรวมกันบนแพลตฟอร์มเดียวกัน แยกไง แยกคนละแพลตฟอร์ม เอาคนขึ้นไปเดินบนสกายวอล์ก เหมือนเมืองใหญ่ทั่วโลก ไปดูเกาหลี ได้รับรางวัล ไปดูชิคาโก เขาเอาคนขึ้นไปเดินบนสกายวอล์กครับ แล้วทำสกายวอล์กให้สวยงามเขาเรียก Green Skywalk ถ้าไม่เคยไปมาเรียน RECU สิอาจารย์มนพจะพาไปดูเนี่ยที่เกาหลีเกาหลีเขาเป็น Green Skywalk จากหัวลำโพงเกาหลี มาราชประสงค์เกาหลีครับโอ้โหข้างบนมีคนเล่นเป็น สวยมาก นะครับ ประเทศไทยเราก็มีสกายวอล์กเยอะแยะ แล้วสวยด้วย เราจงใช้ ยุทธศาสตร์ Green Skywalk เนี่ยนะครับ แยกคนซะเริ่มต้นขอถนนสุขุมวิทจากราชประสงค์นะครับ ไป ไหนนู่นนะครับ สะพานอะไรล่ะครับ ตรงปลายสุดเลยนั่นนะครับ ออกไปถึงนู่นเลยผ่านสถานีใหญ่ๆนะฮะทองหล่อเอ่ยนานาเอ่ยนะครับ ไปเรื่อยนะครับ เอกมัยเอ่ยไปจุดที่ตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นสกายวอล์กประมาณ 8 กิโลซึ่งผมคราวที่แล้วพูดแล้วไปดูอีกที แล้วเอาคนขึ้นไปเดิน แล้วเปิดสกายวอล์กให้ห้องแถวชั้น 2 ชั้น 3 เปิดเข้ามาได้ เปิดพื้นที่ค้าขายพื้นที่พักผ่อน เป็น The Shopping and Green Skywalk of Asia แห่งแรก ต่อสู้กับสิงคโปร์นะครับ ต่อสู้กับจีนนานจิงนะกับออชัดโรด หนึ่งละ ท่านทำง่ายนิดเดียว ท่านผู้ว่า แยกซะสองอันนะแยกสองอันนะ อันที่สองคราวที่แล้วผมพูดแล้ว คนจนเมือง ที่เข้าของมันขึ้นราคาเนี่ย ท่านทำเหมือนที่อื่น นะครับข้าราชการกทมให้ทำงานอาทิตย์ละ2 วัน นะครับ จันทร์ ศุกร์นะครับอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์หยุดอยู่บ้าน ทุกครั้งที่ไม่มีคนมาทำงานที่เขตทุกเขต50เขตนะครับเอารถออกให้หมดตั้งเต็นท์สีขาวกับสีฟ้า ให้ใครใครจะเอาของมาขายราคาถูกเป็นตลาดขายของราคาถูกเน้นเรื่องอาหาร ใครมาขายที่นี่ไฟก็ไม่เสีย น้ำก็ไม่เสียเพราะฉะนั้นราคาก๋วยเตี๋ยวชามละ10 บาทต้องลดเหลือ5 บาท นะครับ ท่านจะมีเอาท์เลทตลาดของคนจนเปิด50เขตโดยทุกเขตเปิดหมด2แล้วนะครับท่านผู้ว่าสั่งงานแป๊บเดียวได้เลยเพราะขณะนี้ work at home แล้วข้าราชการกทมเนี่ย1จะทุ่นเรื่องน้ำมันรถจะไม่ติด3จะเป็นพื้นที่ค้าขายใหม่ของคนจนจำไว้นะคนจนเมืองมี 50% ท่านจะได้ใจคนจนเมืองนะครับท่านโชช้าง2โชช้างไปดูด้วยนะครับ ท่านเป็นวิศวะทั้งคู่ท่านต้องเอาใจมาใส่ประชาชนให้มากกว่านี้นี่2ตัวแล้วนะครับที่อาจารย์มานพพูด อันที่3อาจารย์มานพจะพูดต่อไปก็คือ อยากจะเห็น walking street ของทุกเขต walking street คืออะไรเอารถยนต์ออกจากถนน เมื่อก่อนสมัยท่านพิจิตรเราทำ walking street นะครับ2ถนนใหญ่ๆถนนเยาวราช เดือนหนึ่งปิดถนนทีหนึ่ง เอารถออกให้หมดให้ทุกคนตั้งของขายด้วยเดี๋ยวนี้ก็มี ปิดถนนเยาวราชทำให้เป็นกิจจลักษณะซะ นะครับรถออกจากถนน คนมาขายของให้เป็นคนเยาวราชเท่านั้น นะครับใครมาขายที่เยาวราชต้องลดครึ่งราคานะครับและอีกที่หนึ่งคือที่สีลมครับ สีลมนี่เขาทำไปถึงมาดิกราเลย คือ concept ของ walking street เอามาใช้3 concept แล้วนะครับ 1. อาหารธงสีฟ้าที่เขต50เขต 2. Green Skywalk เชื่อมสุขุมวิท 3. Walking Street นะครับให้แต่ละเขตไปกำหนดมา เท่านี้ครับท่านจะได้ใจผู้ที่ ต้องการที่ค้าขายต้องการที่ซื้อของกินในราคาครึ่งราคาเปิดถนนเอารถยนต์ออกใครเคยนั่งไกวห้าง กินกาแฟกลางถนนเยาวราชบ้าง ท่านลองดูเอารถออกไปขณะนี้ถนนเยาวราชวันเวย์สตรีทนะครับท่านปิดครึ่งนึงยังได้เลยถ้าปิดทั้งถนน โอ้โหเหมือนชินจูกุครับชินจูกุนะครับ3 เดือนเขาปิดทีนึงปิดถนนไม่ให้รถเลย ท่านตั้ง ร้านกาแฟโต๊ะกาแฟหน้าร้านท่านกลางถนนชินจูกุหรือถนนเยาวราชเลยท่านคิดดูสิ บรรยากาศใหม่ๆจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับเอาตรงนี้ไปหาเสียงซะนะครับคนจนนะครับตลาดคนจนเอาคนถูกรถชนขึ้นไปข้างบนซะแยกคนจากรถซะนะครับปิดถนนให้คนเดินซะรถก็จะไม่มีจะชนคนเดิน ท่านทำ3อย่างได้ไหมท่านผู้ว่ามาจากการแต่งตั้ง มาจากการเลือกตั้งเรามีสิทธิ์จะจี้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 มาจากการแต่งตั้งท่านฟังหูแล้วท่านก็บอกเดี๋ยวท่านก็ไปแล้วนะครับท่านต้องทำงานรับใช้ประชาชนคนจนในกทม 50% นะครับที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อคนต่อครอบครัว คนรวยอย่างท่านไปลดน้ำมันเนี่ยเรื่อง ตัวอย่างการลดน้ำมันนะครับขอให้คิดเถอะเรื่องน้ำมันขึ้นราคาคนเดินขบวนเนี่ยรัฐบาลทำไงวะครับ เอาเงินกองทุนไปอัดให้ราคาน้ำมันมันคงที่ เพราะฉะนั้นคนได้ประโยชน์ คนรวยมหาศาลขับรถเบนซ์600ได้รับการลดหย่อน ในการซื้อน้ำมันเหมือนกับคนขับตุ๊กๆ อย่างนี้มันไม่แฟร์ในสังคม มันต้องลดหลั่นกันไป คนที่ต้องการมาก คนจนก็ควรจะได้การลดมาก คนรวยไม่ต้องไปลดให้ เพราะฉะนั้นวิธีทำทั่วโลกไปศึกษาดูหน่อยครับ ให้คูปอง รถยนต์1คันกับคน1คนมารับคูปองเลย คูปองสมมติเดือนนี้ผมใช้น้ำมัน1,000 บาท ผมมีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาท ท่านเอาคูปองไปเลย น้ำมันที่ท่านใช้เนี่ยได้ลด 50% อาจารย์มานพนะครับ ส่วนเศรษฐีใหญ่สมมติอาจารย์มานพเป็นเศรษฐีใหญ่เงินเยอะแยะมหาศาลขับรถเบนซ์600ก็ไม่ได้คูปอง เพราะนั้นเราสามารถจะเอาเนี่ยระบบคูปอง นะครับ หรือภาษา ในยุโรปเขาเรียก ration สำหรับน้ำมันเนี่ยจำเป็น เหมือนเราสมัยสงครามโลกอาหารก็ ration ตอนนี้ ration กองทุนน้ำมันที่ว่าใหญ่โตเนี่ยนะครับ เอามาทำ proportion ช่วยคนจนโดยตรงเนี่ยได้ประโยชน์กว่าที่ช่วยแล้วไอ้คนรวยก็ได้ประโยชน์ด้วยทำคูปองซะตัวแรกเลยนะครับสองเป็นตัวเร่ง อีกครึ่งหนึ่งของกองทุนทำเป็นกองทุนใครเปลี่ยนรถยนต์จากน้ำมันเป็นรถไฟฟ้า กู้ได้ดอกเบี้ย 1% นะครับ อย่างเช่นรถตุ๊กๆ อย่างเช่นมอเตอร์ไซค์มาเปลี่ยนเลย เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ท่านกู้โดยตรงจากเงินกองทุน ของกองทุนน้ำมัน ซึ่งก็ไปฝากไว้ที่แบงก์ไหนก็ได้ กู้ได้โดยตรง เพราะฉะนั้นท่านสามารถจะเปลี่ยน นะครับ เครื่องยนต์เป็นรถยนต์ไฟฟ้า มันก็จะลดฝุ่นพิษ จะลดอากาศเสียนี่ยิ่งนก crisis สร้างโอกาส ฝากท่านรัฐบาลไว้ด้วย ท่านคนเก่งเยอะมาก นะครับคนเก่งเยอะมาก อำนาจก็เหลือฟ้ากทมผมพูดถึงผู้ว่ากทมคนเดียวนะครับ ทุกวันจันทร์ผมเชื่อว่าคิดใหม่ทำไวกับผู้ว่าคนใหม่ ตอนนี้คิดใหม่ให้ผู้ว่าคนเก่าซึ่งมาจะจากไป วันนี้ก็ฝากไว้ส่วน RECU เราจะได้ประโยชน์ครับกรุงเทพเราจะเป็นเมืองสวรรค์ เมืองสะอาด เมืองคลีน มีเปิดพื้นที่โล่งมากขึ้น คนจนก็อยู่ได้ คนรวยก็อยู่ดีนะครับ ฝากไว้นะครับ เพราะผู้ว่าคนใหม่ถ้าได้สองคนเนี่ยเก่งทั้งคู่ ผมยังอยากให้จับฉลากทั้งสองโชช้างเนี่ยนะครับ ใครได้4 ปีแรก4 ปีที่หลัง ไม่ต้องแข่งกันให้มากนะครับ เราอยากได้คนดีทั้งคู่นะครับ เก่งทั้งคู่ให้โอกาสทั้งคู่ วันนี้สวัสดีครับ ส่วน REC อยู่กับโควิดครับ โควิดคือเพื่อนเราอยู่กับมันอยู่ให้ได้นะครับทำให้เป็นปกติซะแข็งแรงเข้าไป วันนี้สวัสดีทุกท่านกัน เปิด recu.com ครับ วันที่ 17 นี้เราจะเปิดโปรแกรมหลังโควิดแล้ว มีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่เยอะเลยครับ ไปเรียนรู้ไม่ใช่ของเก่าเลยครับ อยากจะรู้อะไรใหม่ๆ ใน Real Estate หลังโควิด -19 กลับไปเรียนซะนะครับ เราจะเริ่มเปิดครั้งแรกวันที่ 17 กุมภาพันธ์เนี่ยครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ